ก่อนที่จะดูคลิปนะเพื่อนๆนะครับช่วยรบกวนนะครับกดติดตามกดไลค์ให้กับ March Rider ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่นี่ร้านกาแฟจังหวัดตากมีขึ้นชื่ออะไรบ้างไปดูกันเลยวันนี้ March Rider อยู่ที่ตากนะครับวันนี้เรามาที่งานกาแฟ Tak Coffee Cup สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็เป็นงานที่เขาจัดทุกปีครับวันนี้เราเลยจะมาเดินเพราะว่าครั้งนี้ททท.เขาจัดที่ลานกระทงสายครับ ใกล้ๆกับศาลตากสินเดี๋ยวเราไปดูว่าที่ร้านมีอะไรบ้างแล้วกาแฟที่ตากขึ้นชื่อหลายๆอย่างเลยนะผมก็ไม่ค่อยรู้แต่พาเพื่อนๆไปดูแล้วกันนะครับไป ไปเลย
จาก
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำคลิปที่นี่นะคะ
มาเดิน
สาวน้อยได้อะไรมาคะ
ได้ไปคั่วกาแฟมาค่ะคั่วกาแฟเอง
อ๋อ เขาแนะนำหน่อยสิว่างานนี้มีอะไรบ้างยังไงไม่เคยมางานกาแฟเลย
ก็ให้ลงทะเบียนแล้วก็ได้บัตรคูปองฟรีห้าสิบบาทเอาไปแลกกาแฟมา
ตรงไหน
ลงทะเบียนตรงซุ้มตรงนั้นค่ะ
อ๋อเหรอ
แล้วก็เด็กๆเขาให้คั่วกาแฟมีเนี่ยได้คั่วกลับบ้านได้คั่วกลับบ้าน
อ๋อ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปลงทะเบียนกันก่อน
ไปลงทะเบียน
เกตหนูคั่วกาแฟเองเหรอคะ
ชิมจะไปชงกินเหรอ
ก็ร้านกาแฟ หลายๆร้านเลยครับเอาออกที่ นี่นะครับ
นี่
อืมนี่นี่ก็ตากร้านนี้ด้วย
นี่สวัสดีครับ
ฝากร้านด้วยนะครับสโลบาร์หน้าบ้านกาแฟตากนะครับ
ตอนนี้อยู่ตรงไหนคะ
ตอนนี้อยู่แถวโซนมาม่าหน้าซ่องนะครับ เป็นอาหาร signature ของเมืองตากเลย ยังไงแล้วตามไปกินด้วยนะครับ
โอเคครับ
กิจกรรมถัดไปกิจกรรมถัดไป ในบัตรประชาชนของใคร ในบัตรประชาชนของใครควักเลย มีเลขหนึ่งและเลขสองอยู่ในบัตรวิ่ง
เดี๋ยวเราจะมากินกาแฟนะคะ
ครับเดี๋ยวเราก็เดินดูนะเขาบอกว่าที่เนี่ยเขาถ้าเราลงทะเบียนนะครับเราจะได้ก็บัตรห้าสิบบาทเนาะมาแลกกาแฟด้วยครับเดี๋ยวนี้เราดูในงานเดี๋ยวเราไปดูว่าตรงศูนย์อำนวยการหรือว่าที่ต้อนรับลูกค้าครับเขาจะมีตรงนู้นเดี๋ยวเราไป
สวัสดีค่ะเราเจอกันอีกแล้วนะคะ
ทะเบียนตรงนี้ค่ะ
ไปเราไปลงทะเบียนกันก่อนเฮ้ย
บอลกลับไปแล้ว
ครับ
ยู
ตะเกียบ
เฮ้ย
อันนี้ค่ะเอานัดไปลงด้วยจะได้สองใบ
สวัสดีครับ ไปไปลงทะเบียนกัน
ฟรีแก้ฟรี
ไปลงทะเบียนกันดีกว่า
อ้าวพี่สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำอะไรคะ
มาเดินเที่ยวงานกาแฟค่ะ
เย้เดี๋ยวเราไปเที่ยวงานกันนะคะสวัสดีค่
ทำ คลิปเหรอ
ใช่
แกมันตีเลือกสีไม่ได้ต้องสุ่มเอา แกคิดว่าตัวแกดีไหม กล่องจุ่มค่ะ ใช่อยากได้สีดำอ่ะ
สีดำ
ได้มาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
ต้องใช้อะไรบ้างครับ
ไม่มีอะไรค่ะ เขียนชื่อแล้วก็
เนี่ยเขาก็มีแบบว่าคอกาแฟครับ ก็มีคอกาแฟด้วยครับวันนี้ครับนี่ครับมาดื่มกาแฟวันนี้เป็นไงบ้าง
ตอนแรกอ่ะนึกว่าของใคร ของที่บ้านเหรอ
ครับอืมนี่ชื่ออะไรครับ
อันนี้เองการ์ด
เมื่อกี้เราก็เดินผ่านนะเรามองแต่หมา
เองกัดมากินกาแฟใช่ไหมครับนี่เองกัดมากินกาแฟ
ชอบออกกล้องอ่ะกัดตอนไหนหน้า
เออไม่เห่าด้วยเวลาออกนี่อีกตัวหนึ่งครับ อันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อวากิวครับ
โอ้วากิวโอ้วากิวนี่น่ากินเลยเนี่ย โอ้โชว์โชว์โชว์น้องวากิวแล้ว
เม็ดมันแตกอย่างนี้ใช่ถูกต้องดีงามมันกำลังไล่ความชื้นออกมาแล้วมันก็จะค่อยๆฟูใช่เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นขั้วกลางแล้วเดี๋ยวเราเรียงให้เสมอเสมอ
ตรงนี้จะเป็นกิจกรรมให้มาคั่วกาแฟแล้วก็เอาเมล็ดกาแฟกลับไปได้เลยก็จะเป็นกิจกรรมให้ทำฟรีนะ
จริงต้องไปวางกับพื้นนั่นพับเพียบอะครับใช่อารมณ์แบบหยอกหยอกครับ
แล้วพี่ครับ
ไปแล้ว
มาแล้วอันนี้คืออะไรพวกเรื่องอะไรพวกอ่อนเหรอ
กะลาครับกะลา
อันนี้คือมันออกกลางแล้วใช่ไหม
อ่าอ่อนค่อนมาทางกลาง
เอาไปไล่เปลือก
เอาไปไล่เปลือกเป่าใส่
ต้องไปชั้นด้วยเหรอ
ใช่
ไม่ต้องแล้วเพราะว่าลมมันแรงเนี่ย
นี่คือ
เอามาเป็นคอนเทนต์สนุกสนุกเฉย
ให้คนแบบ
ว่าง
โดยบทได้ไหมครับ
บทจริงไม่ได้หรอกครับเอาสนุกสนุกเฉยใช่เอาวางฟอร์มแบบคนมาทำอะไร
อุ้ยระวัง
เสานี่ฝีมือการคั่วนะครับ
ครับจะคั่วไปเหรอ
ซื้อกาแฟกระป๋องกินนะครับ
เรียกว่าบัวตา
ก็จะให้เด็กๆมาทำกิจกรรมนะครับโดยการคั่วกาแฟนะครับ
นะครับเพราะว่าจะมีปริมาณ กาแฟคั่วกาแฟ ให้เด็กคั่วได้ เพราะฉะนั้นเวลาเรากิน
เขาก็จะมีวิธีการคั่วกาแฟแบบว่าความเข้มของกาแฟด้วยนะครับไม่ว่าให้เป็นแบบสนุกสนานแล้วก็ลองดูว่ากลิ่นในการคั่วกลางคั่วแก่คั่วอะไรเป็นยังไงก็จะมีที่นี่เขาก็ให้ทักษะในการ ให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับกาแฟด้วยครับ
หมดแล้วเหรอ ยังไม่หมดเลย
ไม่เหมือนกัน dry ใช่ไหม
อ่า อันนี้เป็น dry ไม่แกม
dry มี wash ไหม
wash ไม่มีแล้วหมดแล้ว อันนี้เป็น honey
นะคะช่วงบ่าย
ครับเราก็จะเดินดูร้านกาแฟ หลายๆร้านเลยนี่คือมาจากอุ้มผางนะครับ กาแฟโมโกนะครับมาดู
นะคะเข้าสู่ช่วงกิจกรรมดรนิเฟอร์มุชาพันธ์เพื่อสุขภาพค่ะเอ็กซ์โคเกษตรนะคะทุกท่านที่นั่งอยู่ด้านนี้นะคะไม่ต้องเสียใจไปแอบฟังได้นะคะได้รับชมรับฟังนะคะแต่รับทานไม่ได้นะคะตรงนี้เราก็ให้ตัวแทนนะคะในรอบนี้
นี่กาแฟจากอุ้มผางเหรอครับ
ใช่ครับกาแฟจากอุ้มผางครับ
นี่ชื่อร้านเลยครับร้าน
ชื่อร้านกาแฟโมโกรอุ้มผางครับผม
มีกาแฟอะไรที่แบบขึ้นชื่อบ้างครับ
มีกาแฟเป็นกระบวนการแปรรูปนะครับเป็น wash กับเป็นตัว dry process ครับผม
อันนี้คือที่ชงนี่คืออะไรครับ
อันนี้เป็นเมนูโกโก้ทำให้ลูกค้าครับผม
นี่นะครับใครก็มาสั่งกาแฟของอุ้มผางได้นะก็จะมีกาแฟหลายอย่างเลย
อะไรคะ ว้าว นาทีทองอีกแล้วตอนนี้เลย ลายสวยมากหน้าสวยมาก
นี่ก็อีกร้านหนึ่งนะครับ
ซ้ายขวาหน้าหลังซ้ายขวาหน้าหลังคุณพี่ท่านนี้ก่อนท่านนี้ก่อน เดี๋ยวเลยไปไหน ไหนคุณพี่ท่านนี้ก่อน เลขหนึ่งด้วยค่ะ เออไปหมดแล้วค่ะตอนนี้ ด้านนี้ด้านนี้พี่ด้านนี้ ด้านนี้นะคะ อ่าเรียบร้อยค่ะ อันนี้ผ้าเด็กของอันนี้โค้งหัวได้ด้วยนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ
กาแฟกาแฟนี้เขาก็จัดมาสามวันแล้วครับเรามาเดินวันสุดท้ายนะครับเพื่อว่ามาเก็บภาพบรรยากาศแต่ละร้านว่าแบบร้านมีแบบเยอะมากครับร้านกาแฟ แต่ละร้านก็ในจังหวัดตากเยอะจริงๆนะครับ ก็ จัดตั้งแต่วันที่สิบ เอ็ด สิบสองนะครับ นี่แล้วก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายเราก็มาเก็บภาพ เผื่อปีหน้านะครับถ้าใครมาจังหวัดตากหรือว่ามีงานกาแฟอย่างนี้ครับก็ลองมาชิมแล้วก็เดินเล่น คอกาแฟได้เลยนะครับแต่ใครที่แบบชอบดื่มกาแฟก็มาดูได้กาแฟจังหวัดตากก็มีหลายร้านเลยจริง
อ๋อ เติมได้ค่ะหนึ่งร้อยบาทค่ะ อ๋อเหรอ กินทุกวัน หนูมาไกลค่ะหนูมาไกล อร่อยนะคะกาแฟปั่นร้าน จ้องตากันหน่อยจ้องตากันหน่อยง่ายๆเลยนะคะไปได้แล้วนะคะ
เตรียมโน้ตให้เลย
มีค่ะมีเยอะเลยค่ะ
เฮ้ย อันนี้ร้อนอันนี้ร้อนนะ
ก็เขาเรียกว่ามี เทคนิคในการ ชงกาแฟด้วยนะครับแต่ละร้านก็จะมีเทคนิคที่แบบว่าน่าสนใจในการที่เขาปรุงรสกาแฟด้วยนะครับ นี่ก็เป็นวันสุดท้ายก็หลายร้านก็อาจจะไม่ได้มานะครับ แล้วก็ มาเดินก็จะมีพวกขนมปังพวก ของกินคู่กับกาแฟด้วยนะนี่ก็เป็นร้าน เถียงนาคาเฟ่นะครับที่เขาเอาตัวขนมปังขนมปังอันนี้ชื่ออะไรครับหมวย
ครัวซอง
ครัวซองนะครับก็จะมีครัวซองด้วยที่ขึ้นชื่อของร้านเขานะครับก็มีอะไรที่ น่ากินน่าทานมาก
ว่ายังไงอย่างนี้อย่างเงี้ยหมดเลยเนาะดีกว่าเนาะ เอานิ่มๆไหมอ่ะ อันนี้เอาอันนึงแล้วก็
เด็กๆของคุณแม่
ใช่ค่ะ
เอาเลยไหม
เองได้เลยค่ะ
แพ็กเกจมีผลต่อการแบบ ตัดสินใจจะซื้อหรือไม่
นอกจากมีกาแฟแล้วนะครับก็สถานีท่องเที่ยวทททเขาก็จัดให้มีสูตรเขาเรียกบูธของแสดงสินค้าของโอท็อปแล้วก็รัฐวิสาหกิจชุมชนต่างๆด้วยครับมาแสดงในงานนะครับ เดี๋ยวจะไปดูที่โซน นี้ครับที่มีอะไรบ้าง
มีครกด้วยมีเครื่องทำสากกระเบือด้วย
ครับแล้วก็เขาเรียกว่าหัตถกรรมเนาะที่แบบว่า เอาหินเขาเรียกว่าหิน เขาเรียกหินแกรนิตเนาะประจำจังหวัดนะครับก็มาทำเป็นพวกแก้วกาแฟแล้วก็ที่ชงกาแฟอะไรด้วยนะครับที่นี่ก็จะมี นี่ อันนี้ชื่อแบรนด์อะไรครับผม ชื่อร้าน
ชื่อร้านประสิทธิ์ศิลา
อ๋อร้านประสิทธิ์ศิลานะครับเขาก็จะออกแบบ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นเนี่ยครับเอาหิน มาทำเป็นแก้วกาแฟแบบเนี่ยสวยๆอย่างนั้นเลยแล้วก็มีตัวที่เป็น เครื่อง บีบกาแฟด้วย มีหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ
แล้วมันดียังไงเวลาเอาแก้วนี้มากินกาแฟอะ
ต่างหาก มันดียังไงมันก็เหมือนแก้วทั่วไป
ถ้าเทียบกับแก้วเซรามิกทั่วไปอ่ะมันเป็นความเป็นครกอ่ะความเป็นหินอ่ะ
มันก็คือ มันมันมันจะเก็บความร้อนได้นานกว่าแก้วเซรามิกไง
แล้วเวลาเก็บความร้อนสมมติเราจับอย่างเงี้ยร้อนไหมคะ
ไม่ร้อนค่ะ มันเพราะเราไม่หูถ้าจับตรงๆอย่างนั้นร้อน อ๋อ ถ้าจับอย่างเงี้ยเดี๋ยวๆถ้าไม่มีหูจับหรืออะไร
มันเหมาะซื้อเป็นของฝากมากเลยอ่ะของขวัญคนรักกาแฟอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ
แบบความติด นี่เป็นแก้ว
แก้ว
ถ้าถ้าเรียกหินประเภทนี้คือจะเรียกหินประเภทหินอะไรครับ
หินแกรนิตปะ หินศิลา
แกรนิตแต่มันมันไม่ใช่หินแกรนิตเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
อ๋อ
ต้องต้องเขา
อืม
หินครกอ่ะหินทำครกใช่ไหม
ค่ะหินที่ทำจากขก
ครับผม
อันนี้ว่าหิน
เนี่ยเขาเรียกว่าหินอะไรหินแกรนิตไหมครับหรือว่าหินอะไรเอ่ย
ไม่ครับเขาเรียกว่าไดโอไลท์
อ๋อหินไดโอไลท์นะครับ
ถ้าแกรนิตจะเป็นตัวนี้ นี่คือแกรนิต
อ๋อแกรนิตจะเป็นสีอ่อนนี้นะครับ
อืม
จะเป็นจะเป็นเม็ดเขาเรียกว่าแกนมันจะใหญ่อะครับ แกนมันจะเม็ด
อ๋อแกลนคือ
อ๋
ใหญ่ๆ
ใหญ่
อแต่เนื้อเม็ด หินตัวนี้มันจะ
ตัวละเอียดนี่จะก็คือ
ละเอียดกว่า
ตัวนี้ละเอียด
จริง ๆตัวนี้ทำทำฮกทำครกหินแกรนิตไม่ได้
ยิบ
อืม
เพราะว่าเวลาตำแล้วมันจะมีเม็ดทรายออกมาเราจะต้องใช้หินที่ละเอียด
แตก
อืมก็คือหินประเภทนี้ครับ
หินละเอียดทำครกเวลาตำจะได้ไม่มีเม็ดทรายออกมา
ได้ครับใช่ เพราะว่าจริงๆอ่ะดั้งเดิมอ่ะเมื่อก่อนที่
อืม
เอ่อชื่อหินแกรนิตนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเขามาสำรวจแล้วเขาเอาไปทำเป็นพื้นผนัง เราก็เรียกเลยก็เราก็เลยเรียก
อืม
แกรนิต
ติดปากกันว่าแกรนิตใช่แกรนิตแกรนิตอย่างเงี้ยครับ
อืม
อ่า
แต่จริงไม่ใช่
ใช่
ใช่ครับ
นี่ก็เราได้ความรู้อย่างหนึ่งนะครับในการที่
ใช้เลเซอร์
เราอยู่จังหวัดตากครับเราก็เรียกหินว่าหินที่ทำโคกหินแกรนิตมาตั้งนานนะครับ
ตัวนี้จะเป็นพวกทราย เลเซอร์ไม่เข้า ไม่เข้า
นี่ก็รู้รู้นะครับว่าเออหินมันเป็นแบบนี้
นี่คือการพ่นทราย
ยอด
มา
การไฟฟ้านะครับ สามารถมาทำบุญร่วมกันได้นะคะ ทางซ้ายของเราเป็นไอศกรีมนะครับทางขวาเป็นอะโวคาโด
การกินกาแฟเพื่อสุขภาพ
เป็นดินไทยเป็นดินปั้น
ก่อนอื่นเลยก็
แห้งแล้วมันก็จะแข็ง
ผมเคยทำงาน
อืม
ตัวละห้าสิบบาทเอง
วิจัย เรื่องนี้นะครับ เรื่องดอกไม้
น่ารักมากเลย
แพทย์
เราก็ปั้นเป็นรูปต่างๆได้เนาะนี่
โรงพยาบาลเกษตรจังหวัด นะครับเป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับการที่จะนำมาประยุกต์
ก็สามารถเป็นตามจินตนาการอันนี้ได้เลย
เรื่องของกาแฟ
พวงมาลัยด้วย
ดอกไม้
ไปใช้ผลิตยาให้กับผู้ป่วย
พวงมาลัย
มาลัยวันแม่
นะครับโดยงานวิจัยนี้ได้ถูกนำเสนอที่ประเทศญี่ปุ่น ชื่อว่างานวิจัยนี้นะครับก็
นี่ก็เป็น
ปีนั้นเป็นโควิดระบาดก็เลยไม่ได้ไปที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ฝีมือนะครับของ แม่บ้านนะครับ
แต่ก็โอกาสที่มีโอกาสที่จะมาถ่ายทอดงานนี้ให้กับคนตากได้ฟังนะครับ
ลักสิทธิ์ ดินไทยนะครับ
ใช่ใช่
สไลด์ต่อไป
สองวันขายของยุ่งไม่ได้มาเลย
นี่ครับที่ผมทำงานวิจัย
ดี
คำถามก็คือว่า
ค่ะ
สามารถที่จะช่วยป้องกันสุขภาพ
นี่ครับอันนี้ก็จะมีบูธที่เขา
และป้องกันโรคได้
วาดรูป
มีวาดรูปด้วยแล้วก็มีกาแฟด้วย
คำถามต่างๆที่มันอาจจะเกิดขึ้น
นี่ชื่อนี่ร้านอะไรครับผม
ยากและง่ายแต่ว่าผมพยายามพูดให้เข้าใจง่ายๆ
นี่ครับ โอ้ก็คือว่าเนี่ยครับเขาก็จะวาดรูปด้วยนะครับ แล้วก็จะมีพวกกาแฟ
ที่เรากินเข้าไปเป็นยาไหม เราอาจจะเข้าใจว่ากาแฟมีแค่คาเฟอีน
ตาก
ถูกไหมครับทีนี้ใครเข้าใจว่ากาแฟมีแค่คาเฟอีนเพราะเรากินกาแฟเพื่อต้องการคาเฟอีน
ศิลปินวาดรูปนะครับ
แต่จริงๆแล้วกาแฟยังมีสารเคมีอย่างอื่นที่มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะครับมีใครสงสัย
ใครสนใจก็มา
แก้วที่ทานในแต่ละแบบ
ก็จะมี บริการวาดรูปด้วยครับ
ในอินนะครับใครไป
ครับครับ
แถวเกษตรกรจะมีกาแฟดริปนะครับ
ก็ร้านเยอะจริงๆครับ เราเดินไปก็หลายร้านเลย นี่ก็จะมีกาแฟอีกนะครับร้านกาแฟนี้ด้วย
กาแฟมี
โค้ด
เขา
กูสเฮา
ใช่
อยู่ที่ไหนอะคะร้าน
อยู่หน้าโรงเรียนอนุบาลตากครับในอำเภอเมืองตากเนี่ยแหละ
หน้าโรงเรียนอนุบาล อยู่ฝั่งหน้าโรงเรียนเลยเหรอตรงเซเว่นตรง
เข้าซอยข้างเซเว่นไป
อนุบาลเก่าหรืออนุบาล
อนุบาลใหม่ครับ
อนุบาลใหม่เข้าซอยอยู่ข้างเซเว่น
ครับ
อ๋อ ยังไม่เคยเข้าค่อยได้เข้าไป
อันนี้เป็นกาแฟอะไรบ้างครับ
มีกาแฟหลักๆที่เราใช้ก็คือจะมีของ อำอาจังหวัดตากครับ มีอุ้มผางท่าสองยางแล้วก็อำเภอเมืองครับ ก็เกษตรกรของบ้านเราเองเอามาคั่วแล้วก็เป็นคนคั่วเองแล้วก็ไปใช้ที่ร้านด้วยเป็นตัวหลัก
แล้วที่ร้านมีเป็นร้านแบบสไตล์ไหนอะ
เป็นร้านคาเฟ่ครับ มีอาหาร มีข้าวซอยเป็นเมนูหลักของร้านครับแล้วก็จะมีกาแฟเครื่องดื่ม
อาหารเดี๋ยวเราค่อยไปกินข้าวซอยกัน เปิด เปิด
เปิดทุกวันครับ
เปิดทุกวัน
ใช่ครับ
ถึง
อ่าถึงช่วงนี้ถึงสี่โมงเย็นครับ
อ๋อ ถึงสี่โมงเย็น
เช้าถึงสี่โมงเย็น
แสดงว่ากินช่วงอาหารเที่ยง อาหารเช้า
ได้ครับเดี๋ยวสักพักจะมีช่วงเย็น
ถึง
ช่วงค่ำอะไรอย่างเงี้ย
ได้ค่ะ ได้เดี๋ยวเราไปกินกันนะครับ
นี่ก็มีร้าน ในตากนะครับอยู่
ตอนนี้หิวค่ะ
นี่จะมีร้านเขาเรียกว่า ไข่เจียว จุกจิกข้าวกะเพราใช่ไหมครับ
ใช่มีอาหารให้กินด้วย
ใครหิวข้าวก็มากินข้าวที่นี่ได้ครับ
ปกติร้านอยู่ไหนคะเนี่ย
อ๋อ เปิดที่บ้านค่ะ เป็น ไลน์แมน
อ๋อนี่ครับก็มาอุดหนุนได้นะครับ
อ้าว เออ
อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า
จุดทิ้งขยะ
ดูแล ดูแลสิ่งแวดล้อมโดยอะไรบ้างครับคุณเนี่ยครับ
วันนี้
แยกขยะใช่ไหมครับ
อ่านี่เป็นของการท่องเที่ยวแน่เลย
การทิ้งแก้วนะครับ แล้วก็ทิ้งขยะอินทรีย์อะไรพวกนี้ครับเราก็จะแยกขยะเพื่อที่ลดมลภาวะที่จะเอาขยะไปใช้ทำเขาเรียกว่ารีไซเคิลเนาะไปทำประโยชน์อย่างอื่นได้โดยที่เราไม่ทำให้โลกสกปรกเลยก็ดีนะครับ นะไอติมหมอนี่ก็ร้านไอติม ร้านไอติมนะครับ
ดูดิเขามีงานด้วยอ่ะ
ใช่ วันนี้ก็จะเป็นบูธที่ โรงพยาบาลสมเด็จ
มหาราชนะครับ จัดจำหน่ายกระเป๋าเพื่อสมทบทุนซื้อเครื่อง เอ อี ดี ให้เรือนจำจังหวัดตาก
นี่นะครับเขาก็จะมีจำหน่ายกระเป๋านะครับ เพื่อที่จะสมทบทุนหรือว่าช่วยให้กับโรงพยาบาลตากด้วยนะครับนี่กระเป๋า
นะครับก็เลยสมทบทุนร่วม จำหน่ายกระเป๋าหรือทำบุญตามกำลังศรัทธาครับเพื่อซื้อ เครื่อง เอ อี ดี กระตุกหัวใจไฟฟ้าให้เรือนจำจังหวัดตากครับ
เรือนจำจังหวัดด้วย
มี
หลายแบบด้วยกันค่ะ เป็นนิสิตออกแบบทั้งนั้นเลยนะคะ
นี่กระเป๋านะครับ มาอุดหนุนได้นะครับที่
สวัสดีครับจากศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษาชั้นคลินิกโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ
ใครมา
วันนี้เราได้มา
ที่นี่ได้เลยนะครับ
ออกบูธจัดจำหน่ายกระเป๋าเนื่องในวันมหิดลนะครับ กระเป๋าราคาใบละ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท หรือทำบุญตามกำลังศรัทธานะครับ ซึ่งเราจะไปสมทบทุนซื้อเครื่อง เอ อี ดี นะครับหรือเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้านะครับให้กับเรือน
เราก็นั่งคุยกันอะไรเงี้ย
นะครับขายดีแค่ไหนเจ้าของร้านวิ่งส่งของเลยครับ
เถียงนาครับ เชียร์ซื้อเถียงนาครับ ไปใช้ในงานโอมากาเสะกาแฟตากกันนะครับ
นี่ครับนี่ ก็มีแบบบริการหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราปิดคลิปกันตรงนี้เลยนะครับ เราไม่สามารถเจาะร้านแต่ละร้านได้จริงๆเพราะว่าร้านเยอะแล้วเขาเขาก็ทำกาแฟกันนะครับเดี๋ยวก็เพื่อนๆลองดูนะครับที่ถ่ายไปนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆลองไปดูว่าแต่ละร้านในจังหวัดตากมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็กาแฟที่นี่ก็ขึ้นชื่อนะครับกาแฟตากนี่คือน่าน่าทดลองดื่มนะครับใครเป็นคอกาแฟก็ลองติดตามดูแล้วก็จบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะครับยังไงเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ March Like der ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้านะครับเราจะมีคลิปดีๆอะไรในจังหวัดตากหรือว่าที่ท่องเที่ยวที่ไหนบ้างครับเดี๋ยวเราไปติดตามดูแล้วกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
มีทั้งแป้งมี